Chapter สิบเอ็ด
Oh my goodness, that was interesting.
What the fuck, Hoji? You're one of the ancients? Why didn't you tell me? You created the Whisperers!
Hold on there now, no need to be an accusatory atom. I invented those things, but as far as I know, I only made one. Enro made his own later. I'm not responsible for my brother's actions.
Your brother?
They're, um... All, all these ancients, they're all my brothers. There wasn't a good time to bring it up.
Why did you create these whisper things?
That's the brilliant trick I played on myself. The memory of why I did it is locked inside the whisperer I made. It's really quite clever.
Sure. Genius.
Hey, we all make mistakes, okay? I crippled my memories. You worked for a sociopath megalomaniac who sold the human race up the river. Can we call it even?
I need to get to Zilla, and I don't think I can do it without you. But you try anything, and I will stab this goddamn sword through your heart.
I appreciate you being direct.
Take a freaking lesson.
Being direct makes me tense.
Just, just shut up for a minute, okay?
Enro needs the Nobitsura Kage to sacrifice one of his own. He's trying to awaken the girl.
I could give a shit what he wants. You fuck with my realm, you fuck with me.
ฮ่าฮ่าฮ่าก็สวัสดีด้วยครับทุกท่านนะท่านรับชม BlackCat Gamer นะเดี๋ยววันนี้พบกับ game Shadow Warrior นะครับมาเมื่อกี้พูดมากกันเหลือเกินนะครับแหมพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะจัดการมันเองนะจ๊ะไหนหนู โดดได้ไหม โดดได้ปะ มันมันดาบมันพลังใหม่อ่ะมันมันมันทำอะไรได้บ้างอ่ะ อื้อ ลองกดยูดิ มี skill อะไรให้อัปเกรดมั้งไหม skill เมฟอะไรเงี้ยมีครับมี อะไรเนี่ยกดมั่วหมดมั่วไปเลย อะไรวะแป๊บนึงนะ กด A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  อย่างนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะฟันรอบๆกด A A ก็ได้หรือกด D D ก็ได้นะมันก็แบบฟันซ้ายฟันขวาแบบหมุนๆอย่างนี้โอเคโอ้ยท่าอะไรวะเนี่ยมึนหัว
Holy pieces of sacks of shit!
เฮ้ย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 เกือบตก
What is this?
The outer gates. Mezu is charged with guarding.
chapter สิบเอ็ดแล้วนะครับ
Against what?
อือหื อ
Hell if I know. I don't think he even has the
ที่นี่ที่ไหน
Enro's orders.
Yes, sir.
โอ้ game นี้แม่งโคตร
No, sir. Three bags full, sir.
ยาวนะครับห้าสิบนาทีมั่งสี่สิบนาทีบ้างกว่าจะจบ แต่ละ part นะ ออกมาประตูประตูโอ้ โห
Up there. There he is.
เดี๋ยว
Sleeping?
What do you expect? He's a guardian.
อะไรวะเนี่ย
Start opening the gate. That'll piss him off.
จะบอกนะว่าผม
Pick a seal.
นั่นแน่ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
Open a seal, Lo Wang. Force him to land.
ทำไมเราต้องยืนยืนอยู่ในนี้นานๆเหรอ โอ้โหเกือบโดน ใช่ไหมโอ้โหเต็มตา ตื่นตาตื่นใจ
And here he comes.
ดีจ้า มาอีกแล้วบอสอีกแล้วเหรอ บอสหยิบมาด้วยนะ มีวิธีจัดการแบบดีๆไหม ผมว่ามันต้องรอจังหวะแบบจังหวะนะเป็นจังหวะ ใช่ไหม มันใส่เกาะนะครับอุ้ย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 เกือบอะไรอะไรไม่รู้มันทำอะไรไม่รู้ ลบ ลบละโอ้โหยังโดนอีก มาดิมาดิ ลบโอ้โห ใช้ไหลเลยมึง มา มันสวยมากอะ ลบโอ้โหเหลือเก้าสิบห้า เมื่อกี้ผมผมมัวแต่ทำอะไร ผมมัวแต่ถ่ายภาพหน้าจอนะเรื่องของเรื่อง
Oh, that feels good.
โอ้ลิชิต ลบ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  ลบก่อนลบก่อนอะไรของมันวะมีวิธีจัดการดีๆไหม แป๊บนึงนะผมขอดูกระสุนก่อนว่ากระสุนมันมัน drop อะไรมาเป็นลูกซองนะลบโอ้โหเต็มเต็มตา อือหือ ลบก่อน โอ้ย ลบลบ โอ้โหโดนไหมไม่โดน วันนี้ต้องยิงก่อให้แตกใช่ไหมโอเคโอเคได้ได้ ต้องยิงก่อให้มันแตกครับ มันมีด้านข้างอะคืออะไร อะไรวะเนี่ยพลังเหรอ พลังมึงรอบทิศเลยนะ ยิงอะไรอ๋อด้านข้างตรงนั้นด้านข้างเปิดอ๋อต้องยิงตรงด้านข้างครับยิงด้านข้าง โอเคผมรู้ละผมรู้ละ วิธีจัดการต้องยิงด้านข้างเนี่ย หลบก่อนหลบก่อนพลังมันรุนแรงมากไอ้นี่ ไปไหนแล้ววะ ใช้ ใช้ปืนดีๆว่ะ ลบโอ้โห โอ้ย เปิดแล้วเว้ยเปิดแล้วเว้ย เอาไม่เปิดอีกแบบมึงปืนไฟใช้ไม่ได้ ลบ โอ้โห เหลือแปดสิบ น่าจะการได้อยู่ มา ลบแล้วลบแล้วลบแล้ว ลบโอ้โห damage แม่งระยะไกล โอ้โห ลูดเป็นทาง มาสิมาสิ ระเบิดโอ้โหมันเลยเหรอ โอ้โหมันไม่น่าเลยนะ โอเค ลบโอ้โหเก้าสิบ อะไรของมันวะเนี่ย ลบซะ ลบลบ ยังโดน damage อีก ปืนถัดไปมีอะไรบ้างมีดาบ เอามาทำเตี่ยดาบ ลบลบก่อน ลบก่อน แบบผมว่าผมต้องใช้ปืนแบบ อือหือ อือหืออือหืออือหือลบลบลบ เวนเวนลบลบ ลบละ มาสิ โอ้โหยังโดนอีก มา มาติยาอย่าไปอยู่ไกลอย่าไปอยู่ไกล มันอยู่มันอยู่ไกลทำไมวะ มาดิ มา นี่แหละนี่แหละระเบิด มาแล้วเว้ยโอ้ไม่ทัน เกาะแตกดิ เกาะโอ้โหเต็มหัวเลย บึ้ม บึ้ม บึ้มโอ้โห ยังจัดการมันไม่ได้ยากมาก เฮ้ย โอ้ย มันต้องใช้ปืนอะไรวะที่มันรุนแรงกว่านี้ ผมว่าผมใช้ปืนกลดีกว่าจะมีเสียงหมานะขออภัยนะ หมามันเห่าอะไรนักหนาเนี่ยโมโห โอเค น่าจะลอยเกาะไม่ได้อยู่นิดๆหน่อยๆในงั้นไง เริ่มเริ่มเริ่มแสดงผลแล้วกันโอเคต้องขออภัยอาจจะมีเสียงหมาหน่อยนะ หาได้ถูกของ มีคนกลับบ้านมาต้องขออภัยนะ ต้องใช้ปืนพกเนี่ยไอ้ปืนกลเนี่ยแหละยิงก่อนยิงแบบว่า คอยเตือนมันอะไรอย่างงี้ไม่ได้คอย <laughs> เรียกยิงแบบว่าเปิดจุดแล้วเปิดจุด นี่ไงออกมาละ โอ้โหมันใส่ลูกกระสุน มีอะไรดีๆกว่านี้ไหม โอ้ยอันนี้แรงอยู่ ทีหลังเราต้องใช้ปืนไอ้นี่ครับโอเค รู้แล้วรู้แล้วรู้เรื่องแล้ว เฮ้ยมันนี่ไง โอเค ปึ๊บยิงทีนึง บึ้มเออ
Guess he really likes this gate closed.
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Yeah.
กระสุนหมดพอดีมันบินไปไหนแล้วไม่รู้
Great.
ไปไหน อาจจะมีเสียงหมาอ่าต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวผมขอรีกระสุนก่อน ดูงานดูงานมันอยู่นู่น มันต้องทำอะไรบางอย่างแน่นอน โอเคผมมีปืนพกอยู่ ผมต้องไปยืนตรงนั้นอีกใช่ไหม ตายละกูไปยืนตรงนั้นครับไปยืนตรงนั้นโอ้ย เหนื่อย อะไรวะเนี่ย ประทัดเนี่ย เอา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 ตามเอาที่สบายใจเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวจัดการให้ มาเซ่มาเซ่ ลบโอ้โหไม่โดนเลยจ้ะ โดนเหมือนจะโดนอะแต่ไม่โดนอะ ลบนั่นแน่ <laughs> แอไม่โดน ยังไงดี เผยตัวจริงมามาสิ โดดมาซะ เดี๋ยวข้าจะจัดการเจ้าเอง มันเป็นปีศาจ <laughs> มันจะเป็นม้าหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ลบโอ้โหเป็นม้าหรือเป็นอะไรไม่รู้แต่มันก็ มันโจมตีแรงอยู่ อือหือ ยูนิคอร์น ผสมเกาะ ทำได้ยังไง โอ้โหเต็มเต็มเลย รีเลือดรีเลือด รีเลือดคืน ลบโอ้โหกระบวนท่าระดับโหด ทำอะไรทำไร ลบก่อนโอเค damage แม่งรอบทิศเลย เฮ้ยแป๊บนึงได้ละ ไม่ใช่อันนี้ โอ้โหมันแบบยิงทีนี้ก็ค่อนข้างลำบากนะ อีกทีนึงหมด หมดแม็ก ตายแล้วกู โอ้ยโดนเหยียบว่ะ แป๊บนึงนะ เฮ้ยมันเปิดอีกแล้วอ่ะ มันเปิดอีกแล้วเว้ย เวนเอ้ยมันจะปิดแล้วโอ้โหไม่ทันว่ะ ผมทำอะไรผมวะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวหากระสุนก่อนหากระสุนก่อนไม่ไหว อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพกปืนก่อนปืนมันอยู่ห่างไกลกันเกินนะครับ อ่ามันอยู่เลขอะไร น่าจะอยู่เลขเจ็ดใช่ไหมโอเค ถ้าอยู่เลขเจ็ดผมจะกดเลขเจ็ดนะครับ โอเคมันจะได้รวดเร็วกว่า เดี๋ยวผมขอเก็บกระสุนก่อน ลบลบ ตายแล้ว ตายแล้วชาร์จชาร์จ ไม่อยากจะหนีหรอกนะอยากจะสู้เลยแต่ อุ้ยอุ้ยพลังพลัง damage โอ้โหถึงถึง โอ้ยมันไอ้นี่แล้วอ่ะมันแสดงพลังแล้ว ไม่ทันนะไม่ทัน เผื่อต้องยอมไปก่อน ต้องยอมไปก่อนนะครับโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะยิงเกาะมันอุ้ย ตกเหรอ ไม่รู้ว่าอยู่ๆก็วาร์ปมา โอ้แม่สาวน้อย ลบโอ้โหเกือบตาย easy easy gamer ลบซะ ลบ โอ้โหท่านี้มันโหด กดเลขเจ็ด ยิง มันหน่อยโอเค อีกทีดึง เยี่ยมเยี่ยมยอด
What's wrong? Come back here!
โว้
Work on these seals, Lo Wang. Pressure!
อ๋อ มันกำลังบินไปไหนไม่รู้ครับโอเคเก็บกระสุนก่อนตอนนี้ ในเวลาอดออม โอ้โหไม่ทันเมื่อกี้ระเบิดเสียดายมาก นี่ดีอีกอันนึงโอ้ไม่ทันอีกแล้ว ตรงไหนอีกอะ จะมีแป้นตรงไหนให้ยืดอีกอะตรงนั้นอีกใช่ไหม มียาวอะ เก็บไม่ทันไม่เคยเก็บอะไรทันทักอย่างเฮ้ยทั้งมันนะ ทำไมทำร้ายทำร้าย ถ้าแบบโง่ๆแบบนี้อย่ามาใช้ ไม่เท่นะบอกเลยหุ้ย ท่าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว โดนครับโดน damage ไปหนึ่ง ลบปุ๊บ โอ้โหแม่งอะไรของมันวะเนี่ย อะไรมันจะแฟนตาซีขนาดนี้ ต่อต่อต่อ ไม่ถึงหรอก ถึงอีกเหรอ โอ้ย แย่จัง เลิกพอพอเลิกได้แล้ว โอเคมา โดดมาจะได้จัดการให้จบจบเรื่องราว เฮ้ยอะไรน่ะ
Now, shoot his wings!
ยิงยิงยิง ยิงใส่ปีกมันใช่ไหม
Seals are still active. You need them open.
เหมือนต้องยิงใส่ปีกมันใช่ไหม โอเคมันจะงัดอะไรก็ไม่รู้นะ อ๋อต้องยิงใส่ปีกมันโอเคได้ได้ได้นะฮะ ยังงงงอยู่ <coughs> มา ตรงนั้นมีของว่ะ ต้องเก็บก่อนเก็บก่อนของสำคัญ เวยเนี่ย โผล่ไปนู่นอีกแล้วไปนู่นอีกแล้วไกลก็ไกลเลือดก็รีเจน มา เวียงมาก็ไม่โดนหรอก หายแก หายไปไหนแก หายไปไหนอีก โอ้โหไปอยู่นู่นเลยอย่างไกล โอ้โหแล้วดู นะครับค่าสปีดของผมนี่วิ่งไม่ทันแล้วโอเคยังได้อยู่ มา เอาเอาอะไรของมันวะเนี่ย จบสามจุด เฮ้ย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 มันเปิดวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ยิงปีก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  กระสุนหมดเลยเร็วเร็วยิงอีกยิงอีกทีดึงอีกทีดึง อีกทีดึงโอเคเยี่ยมมาก มาสิบีไปไหนปีกหักแล้วเนี่ย ปีกไก่ เดี๋ยวจับมาต้มยำให้หมด ได้ มาอยู่พอดีเลยเว้ย ลบ R E C Gamer แม่งเอ้ยมันใช้พลังอะไรก็ไม่รู้นะโอเคไปทางนู้นทางนู้น อะไรเนี่ย ปืนไฟโถเอ้ยไม่เอา อยากได้ไปดิโดมากกว่า นั่นไงนั่นไงไปดิโด ของสำคัญโอเคย้ายจุดอีกแล้ว ตรงนั้นก็ได้วะ <coughs> โอเคปื้อวิ่งเร็วกว่าเดิมหน่อยอ่า รออยู่แล้วเพื่อน <coughs> แหมลอยฟ้าเปิดอีกแล้วเปิดอีกแล้วเปิดอีกแล้ว อ่ากดเลขเจ็ดรอเลย ปึ๊บ ปึ๊บเบิร์ดดิเบิร์ดเบิร์ด โอเคสลายปีก มีอะไรจะแจ้งเกิดไหมเพื่อน อุ้ยมันพยายามทำอะไรบางอย่างนะปิด อืมปิดไหม ยอมแพ้ไปก็จบแล้วแต่แรกอะ ลบลบแบบนึงนึงนะ มันมันมันค่อนข้างหมดแรงนะ มันชี้อะไรมันวะ
Now, come to daddy.
กดเลขเจ็ดซะ มายืนหน้าสู้เลย โอเค ได้แค่นี้ไหนก็เอาแค่นั้นนะ เดี๋ยวกูตาย <laughs> ชาร์จก่อนชาร์จก่อน โอเค บึ้ม โอ้โหมันหมดเลยตอนนี้ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมยอด ตายแล้วมึง ใช้หลายแล้ว ชีวิตเย่ นอนหลับสบาย ออกมาซะ อืม กูก็เหนื่อย
Surprise!
เซอร์ไพรส์
You maggot! What are you doing here? Burrowing, dear brother. Just like a maggot should.
We're here to harvest information and maybe a little chi.
You can tell that thing that I refuse to dignify the offal that pours from his mouth. You spit in Enra's face, bringing him here. You don't say! Why, it's almost like that was my intention all along. You use this filth to do your dirty work. Enra made the same mistake. These mortals can't be trusted. So Enra has been talking to a mortal.
Zilla, it has to be.
I always knew he would fail us, but I didn't think he would be so arrogant to hold Zing's Whisperer for ransom. And that's why the others couldn't come back. Hey kid, looks like your boss did good.
It also sounds like he made a deal with the devil.
Ah, details.
I think it's time to go have a chat with Zilla. You know, filth to filth.
Lie back and think of England,
มา
boy.
มาเติมเต็มปณิธานให้ข้าซะ เอื้อ โอ้ ชอบ
Family,
สบาย
what are you gonna do?
สดชื่น ดุจสายน้ำ
A portal to Zilla.
เติมสุน
Coming right up.
โอ้ย นี่นี่มันใครมัน ประกอบด้วยอะไรวะ
If Zilla has the last Whisperer, this should lead us straight to him.
เนี่ย อีกแล้ว ครับประตู
No tricks this time, right?
อืม แหมกำลังฟิตมา
Wouldn't dream of it.
แหมกำลังเครื่องกำลังร้อนเลย มีอะไรเอ่ยข้างในโดดไปซะ โอ้โห ไม่ตายเลยครับพี่น้อง สุดยอด ปุ๊บ โอ้โห เกือบได้ สองร้อยห้าสิบ นะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับ <sighs> เหนื่อย โอเคครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะ